เยอ
เย้
เกลียดยิงแล้วตีแม่งเลยแล้วกัน
นี่ Cuphead สู้ทั้งวันนี้มันเหนื่อยกว่าที่คิดนะ
ใช่แล้วสู้มา10 ชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกว่าหิวน้ำแปลกๆนะ ฉันนึกออกแล้วมาร์คแมน
ไม่
เอาหน้ามาร์คแมน
ไม่
มาร์คแมน
ไม่
มาร์คแมน
น่าดื่มหัวฉันไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ทำไมดื่มไม่ได้อะ
คือฉันไม่รู้จริงๆนะว่าข้างในมันคืออะไร มันอาจจะเป็นสมองของเราก็ได้นะ ถ้าเราดื่มเข้าไปเราอาจจะเลือดออก หรือไม่ก็ร่างกายเน่าเปื่อยอะนะ แต่ถ้าบางทีเราดื่มเข้าไปเราอาจจะซิงมงเท่งกันก็ได้นะเพื่อน
ถ้านายไม่ให้ฉันดื่มของนายงั้นฉันดื่มของตัวเองก็แล้วกัน
มึงหยุดความคิดนั่นเลย
เอ๊ะ เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะ มันก็ไม่ได้แย่นี่หว่า
เป็นอะไรฉันไม่รู้ด้วยนะ
อืม อืม อืม
อืม
อ้าย
อืม อืม
เห็นไหมล่ะมาร์คแมน เราดื่มหัวของตัวเองกันได้นะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นตรงไหนเลย
สุดท้ายมันก็ตายอยู่ดีอะนะ
ช่วยชีวิตกูสิเฟ้ย
ก็มึงเล่นดื่มหัวของตัวเองไปอะ
เอาเหอะเดี๋ยวมึงก็ตายหามาอยู่ในร่างนี้กับกูอะ เออก็ได้กูโง่ก็ได้
เออกูพอใจแล้ว
มึงหลอกด่ากูใช่ไหมถามจริง
รับรองแล้วว่ายังไม่จากไปนะครับ ยังมีตอนท้ายอยู่นะ ช่างมันไปเถอะ มันก็อร่อยอย่างที่มึงว่านั่นแหละ